วันนี้มนมีฟีเจอร์ดีๆมาแนะนำให้กับแม่ค้าที่ขายของใน IG นะคะ มนบอกเลยว่าฟีเจอร์นี้จะช่วยให้เรากับลูกค้าสนิทกันได้มากขึ้น และจะช่วยให้ลูกค้านะคะ มามี engagement กับร้านค้าของเรามากขึ้น ฟีเจอร์ที่มนจะสอนในวันนี้นั่นก็คือฟีเจอร์การสร้างโพลนะคะ คล้ายๆแบบนี้เดี๋ยวมนเปิดให้ดูนะก็คืออันนี้นะคะเป็นฟีเจอร์โพลที่จะแบบว่าเวลาที่เรามีคำถามอะไรที่เราอาจจะตัดสินใจไม่ได้ เราก็สามารถให้ลูกค้าค่ะ เข้ามาช่วยโหวตอย่างเช่น อันนี้เนาะก็เป็นโพลที่มนทำเนื่องจากมนกำลังจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่ แล้วมนก็เลือกชื่อแบรนด์ไม่ได้ มนก็เลยให้ลูกค้ามาช่วยกันโหวตว่าถ้ามนจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่เนี่ยลูกค้าชอบชื่อไหนมากกว่ากันหรือบางครั้งเวลาที่เราจะมาไลฟ์สดขายของออกคอลเลกชันใหม่ แล้วอยากจะให้ลูกค้าช่วยเลือกเวลาในการไลฟ์สด แบบนั้นเราก็สามารถทำโพลได้เหมือนกัน ตัวโพลเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้ลูกค้าค่ะ มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของร้านค้าเรามากขึ้น มันจะทำให้เรากับลูกค้าสนิทกันมากขึ้น แล้วเวลาที่เราให้เขามาช่วยโหวตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเลือกตามที่เขาโหวตอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาเป็นส่วนหนึ่งกับแบรนด์ของเรา มันก็จะช่วยให้เรากับลูกค้าค่ะ ยิ่งสนิทกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมนจะสอนทุกคนสร้างโพลตรงนี้ ซึ่งมนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือให้ทุกคนเนาะมาที่หน้า IG ของตัวเองนะคะ แล้วก็กดบวกตรงนี้ค่ะ ซึ่งพอกดบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดคำว่า Story ตรงนี้ค่ะ พอกด Story ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกเป็นอัลบั้มภาพค่ะ ซึ่งอย่างอันนี้มนทำกราฟิกไว้แล้วเนาะ หรือใครจะไปทำสดๆใน Story ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมนจะเลือกเป็นรูปแรกเนาะ อันนี้นะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยก็คือมนจำลองว่าถ้ามนอยากจะให้ลูกค้าช่วยโหวตชื่อแบรนด์เนี่ย มนก็ทำกราฟิกมาคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็วิธีการเพิ่มโพลเข้าไปทำแบบนี้ค่ะ ทุกคนเลือกตรงหน้าสติกเกอร์อันนี้นะคะ จิ้มเลย พอจิ้มเข้าไปแล้วอะค่ะ มันจะมีคำว่าโพล ทุกคนจิ้มที่คำว่าโพลค่ะ เสร็จปุ๊บนะ ทุกคนก็ใส่ชื่อคำถามลงไปก็ได้ แต่อย่างของมนนะคะ มนพิมพ์ไว้แล้ว แต่เราอะสามารถพิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปได้เนาะ หรือถ้าใครไม่ทำกราฟิกมาเนาะ ก็คือสามารถมาพิมพ์คำถามและคำตอบในนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมนจะพิมพ์คำถามเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะ จะพิมพ์ว่าทุกคนชอบชื่อไหนมากกว่ากันนะคะ ทุกคน ชอบชื่อไหน มากกว่ากัน เสร็จปุ๊บเนาะ ข้างหลังมนมีชื่อแบรนด์อยู่แล้ว อันนี้มนก็ใส่เป็นเลข1กับเลข2ไป เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จัดตำแหน่งให้สวยงามให้เราสามารถซูมขยายหรือย่อก็ได้นะ เอาให้มันตรงกับกราฟิกของเรา ประมาณนี้ เพียงเท่านี้อะค่ะ เราก็สามารถทำฟีเจอร์โพลได้ง่ายๆแล้ว ซึ่งจริงๆอะฟีเจอร์ตัวนี้มีประโยชน์มากๆ เช่นเวลาทุกคนแบบยกตัวอย่างเพิ่มให้นะคะ เช่นเวลาทุกคนจะออกคอลเลกชันใหม่ ทุกคนแบบเลือกไม่ได้ว่าคอลเลกชันใหม่จะทำสีอะไรดี ทุกคนก็อาจจะมาทำโพลก็ได้ว่าอ่ะลูกค้าชอบสีขาวหรือสีดำคะ หรือบางทีเราจะเลือกลายผ้าของคอลเลกชันใหม่ ซึ่งเราตัดสินใจไม่ได้ เราก็อาจจะเอาลายผ้าตรงนั้นนะคะ มาทำโพลก็ได้ว่าลูกค้าชอบลายดอกหรือลายม้าลายมากกว่ากัน หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เราอะสามารถให้ลูกค้ามามีส่วนร่วมกับการออกแบบคอลเลกชันของเราก็ได้ ซึ่งมันโคตรดีนะ อย่างสตอรี่ที่มนแชร์ให้ทุกคนดูเมื่อกี้ คือมีคนเข้ามาโหวตแบบเยอะมากๆเลยนะคะ พอทุกคนสร้างโพลแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็กดส่งได้เลยนะ แต่ของมนนะคะ มนจะไม่ได้กดส่งนะเพราะว่าอันเนี้ยมนทำไปแล้ว มนจะไม่ได้กดส่ง แต่แค่มนอะจะมาสอนทุกคนว่าเราอะสามารถสร้างโพลได้ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วมันโคตรดีเลยนะคะ เดี๋ยวมนจะขอปิดอันนี้ออกไปก่อนนะคะ มนทิ้งก่อนนะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมนจะให้ทุกคนดูโพลเมื่อกี้อย่างเช่นโพลนี้นะ ทุกคนสามารถดูสถิติได้ด้วยนะคะอย่างอันเนี้ยค่ะ ก็คือมีลูกค้ามาโหวตชื่อที่1เนี่ย 44% โหวตชื่อที่2เนี่ย 56% วิธีการดูเนาะ ทุกคนจิ้มที่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเลยว่าเนี่ยมีคนโหวตชื่อที่1เนี่ย มีคนโหวต choice ที่1คือ 30 คน โหวต choice ที่2 39 คน เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูว่าแบบมีใครโหวตของเราบ้างอะไรแบบเนี้ย เพื่อมาดูว่าคนที่โหวตเนี่ยเขาใช่ลูกค้าเราหรือเปล่า หรือเป็นแค่เพื่อนเราหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ได้ ซึ่งมนมองว่าตรงเนี้ยมันโคตรมีประโยชน์สำหรับคนทำร้านค้าใน IG ฟีเจอร์นี้ในสตอรี่จะช่วยให้เรากับลูกค้าสนิทกันมากขึ้นจริงๆ อันเนี้ยคือ confirm เลย เพราะว่าอย่างสตอรี่นี้คนเข้าถึงต้อง 400 กว่าคน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะ เอาฟีเจอร์เนี้ยไปลองใช้ไปลองเล่นกันดู มนเชื่อว่ามันจะทำให้คุณกับลูกค้าสนิทกันมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ฟีเจอร์ดีๆที่แม่ค้าใน IG ทุกคนควรทำนั่นเองค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย